วันนี้ที่นำมาฝากเตือนผู้ชมที่มักจะชื่นชอบการไปเที่ยวทะเลค่ะเพราะว่าตอนนี้ชายหาดที่จังหวัดภูเก็ตพบว่ามีแมงกระพรุนมีพิษร้ายแรงอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเที่ยวทะเลนะคะหากมีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็อาจจะต้องระมัดระวังอันตรายจากแมงกระพรุนที่มีพิษเนื่องจากคลื่นลมแรงในทะเลฝั่งอันดามันแถบจังหวัดภูเก็ตพบว่าคลื่นได้พัดแมงกระพรุนเรือรบโปรตุเกสเข้ามาบริเวณชายหาดต่างๆหลายหาดด้วยกันนะคะเช่นหาดในทอนหาดสุรินทร์หาดกำมะลาและก็หาดป่าตองค่ะซึ่งเป็นแมงกระพรุนที่มีพิษร้ายแรงนะคะอันตรายถึงชีวิตค่ะหากคุณผู้ชมเผลอเล่นน้ำโดยไม่ระวังแล้วก็ไปสัมผัสกับแมงกระพรุนชนิดนี้ควรจะใช้น้ำทะเลล้างเข็มพิษนะคะแล้วก็เอาหนวดออกมาให้ได้มากที่สุดจากนั้นก็รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลโดยด่วนค่ะแมงกะพรุนชนิดนี้นะคะมีรูปร่างคล้ายหมวกของทหารเรือชาวโปรตุเกสสมัยก่อนมีสีฟ้าหรือว่าสีม่วงค่ะมีเข็มพิษอยู่ที่หนวดจัดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะคะหากได้รับพิษในปริมาณที่สูงก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวดีๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมกรมอุทยานแห่งชาติได้เตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติทางทะเลอ่าวสยามแห่งใหม่ประกอบด้วยหลายเกาะค่ะในพื้นที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แหล่งดำน้ำขึ้นชื่อค่ะทั้งบริเวณเกาะทะลุเกาะสิงห์เกาะสังที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กำลังจะได้รับการเสนอให้เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลอ่าวสยามแห่งใหม่โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติเป็นไปอย่างยั่งยืนเพราะที่ผ่านมาพบว่าแนวปะการังได้รับความเสียหายเพราะว่าไม่มีมาตรการควบคุมดูแลจนส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาตินะคะนายวัฒนาพรประเสริฐผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรีได้กล่าวว่าขณะนี้การสำรวจและขั้นตอนต่างๆรวมทั้งการจัดทำแผนที่ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะอยู่ระหว่างส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งคาดว่าจะประกาศใช้อย่างเป็นทางการภายในปีนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่เป็นการช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติรวมไปถึงช่วยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดไปค่ะและช่วงนี้ก็หมดเวลาของทุกชาวบ้านสุดสัปดาห์แล้วนะคะดิฉันนิชาพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ